สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาพูดในเรื่องของ twinflame ที่ไม่เคยแสดงออกว่ารักหรือว่ารู้สึกยังไงกับเรานะคะ ว่าจะเป็นเพราะสาเหตุอะไรทำไมเขาถึงไม่เคยแสดงออกกับเราเลย หลายๆคนนะคะอาจจะยังไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา เขาใช่ twinflame ของเราหรือเปล่า มาดูเหตุผลกันค่ะว่าทำไมเขาถึงไม่แสดงออกหรือว่าแสดงความรู้สึกให้กับเราได้รับรู้นะคะ ถ้า twinflame ของคุณไม่เคยแสดงออกว่ารักหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณเลยนะคะ ก็อาจจะมีสาเหตุหลายอย่างค่ะที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ ซึ่งก็จะเกี่ยวกับเส้นทางของ twinflame ค่ะที่มักจะเต็มไปด้วยบทเรียน และก็ความซับซ้อนทางอารมณ์ค่ะ มาดูกันค่ะว่าเหตุผลที่ twinflame เขาอาจจะไม่แสดงความรู้สึกจะมีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เขายังไม่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณค่ะ twinflame มักจะมีฝ่ายหนึ่งนะคะที่ตื่นรู้ก่อน และอีกฝ่ายหนึ่งที่ยังไม่เข้าใจความสัมพันธ์นี้ค่ะ ถ้าเขายังอยู่ในช่วงหลีกเลี่ยงหรือว่าปฏิเสธนะคะ เขาก็อาจจะไม่กล้าเผชิญกับความรู้สึกของตัวเองค่ะ จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาหลีกเลี่ยงที่จะแสดงความรู้สึกนี้ได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ เขาอาจจะกำลังเผชิญกับบาดแผลทางใจค่ะ twinflame นะคะ มักจะต้องเผชิญกับปมในอดีตแล้วก็บาดแผลในใจค่ะ ก็เลยอาจจะทำให้เขากลัวความผูกพันหรือว่าอาจจะเคยเจ็บปวดจากความรักมาก่อนนะคะ ในอดีตอาจจะเคยเจอความรักที่ไม่ดี ความรักที่ฝังใจ เขาก็เลยที่จะไม่กล้าเปิดใจหรือว่าความรักครั้งใหม่อะค่ะ ข้อสามนะคะ เขากำลังอยู่ใน Runner Chaser ค่ะ ในความสัมพันธ์ของ twinflame นะคะ มักจะมีช่วงฝ่ายหนึ่งที่วิ่งหนีหรือว่าฝ่าย runner และอีกฝ่ายที่ไล่ตามหรือว่า chaser ค่ะ ถ้าเป็นฝ่าย runner นะคะ เขาอาจจะพยายามหลีกเลี่ยงคุณ เพราะกลัวความรู้สึกที่รุนแรงเกินไปค่ะ เพราะแรงดึงดูดของ twinflame นี้จะรุนแรงมากๆ จึงทำให้เขารู้สึกกลัวได้ค่ะ ข้อสี่นะคะ เขาแสดงออกผ่านพลังงานไม่ใช่คำพูดค่ะ twinflame บางคนนะคะไม่พูดตรงๆว่าเขารู้สึกยังไง แต่พลังงานของเขาจะบอกคุณผ่านเหตุการณ์ต่างๆค่ะ เช่น คุณอาจจะฝันถึงเขาบ่อยๆ คุณอาจจะรู้สึกถึงเขาแม้ไม่ได้เจอกันค่ะ หรือว่าอาจจะมีเหตุการณ์ซ้ำๆที่เชื่อมโยงกันบ่อยๆอะค่ะ เห็นอะไรเกี่ยวกับเขาบ่อยๆ หรือว่าเจอสถานการณ์อะไรที่เชื่อมโยง หรือว่าเกี่ยวข้องกับคู่ twinflame บ่อยๆอะค่ะ ข้อห้านะคะ เขาอาจไม่รู้ว่าคุณคือ twinflame ของเขาค่ะ ในบางครั้งนะคะ twinflame คนหนึ่งอาจจะยังไม่ตระหนักถึงความสัมพันธ์นี้ค่ะ ในระดับจิตวิญญาณ เขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นเพื่อนที่สนิทมากๆ หรือรู้สึกผูกพันแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมค่ะ คู่ twinflame นะคะ จะรู้สึกผูกพันกันมากๆ แต่ก็อาจจะยังไม่เข้าใจในความหมายหรือว่าความรู้สึกเหล่านี้ค่ะ ข้อที่หกนะคะ เขาอาจแสดงความรู้สึกในแบบของตัวเองค่ะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะแสดงความรักด้วยคำพูด หรือว่าการกระทำแบบชัดเจน ให้ลองสังเกตดูนะคะว่าเขาอยู่ข้างๆคุณในเวลาที่คุณต้องการเขาไหม เขาแสดงความห่วงใยในรูปแบบอื่นๆหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นในช่วงแรกๆนะคะ เราจะสังเกตในจุดนี้ไม่ได้ว่าเขาอยู่ข้างๆเราหรือเปล่าเวลาต้องการเขา ในช่วงแรกๆเราจะต้องการเขามากๆค่ะ แต่ว่ามันเป็นช่วงที่เราต้องห่างกัน จุดนี้เราอาจจะสังเกตได้ยากหน่อยอะค่ะ แต่ถ้ามาในรูปแบบของความฝันนะคะ อาจจะค่อนข้างที่จะง่ายหน่อย ถ้าใครฝันถึงเขานะคะ หรือว่าเขาฝันถึงเราอะค่ะ ต่างฝ่ายต่างฝันเราจะเข้าใจความรู้สึกกันได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าเราจะฝันอะไรเกี่ยวกับเขาก็ตาม นั่นก็แสดงว่าคือความรู้สึกที่เขารู้สึกกับเรา หรือต้องการจะทำสิ่งนั้นกับเราค่ะ แต่ถ้าในโลกความเป็นจริงนะคะ ในบางครั้งเขาอาจจะมีโอกาสที่มีช่วงเวลาที่อาจจะติดต่อมา หรือว่ามาพูดคุยกับเรา หรือว่าอาจจะเจอกันในบางครั้งความรู้สึกสิ่งที่เขาแสดงออก เขาจะแสดงออกถึงความรู้สึกที่เขาเป็นห่วงเราอะค่ะ เราจะสังเกตในจุดนี้ได้ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้เจอกันนะคะ ในช่วงระยะหนึ่งเราอาจจะสังเกตในสัญญาณต่างๆได้ค่ะ แล้วคุณควรจะทำยังไงต่อไปนะคะ สิ่งที่คุณควรทำก็คือ คุณจะต้องโฟกัสตัวเองก่อนค่ะ อย่าพยายามหมกมุ่นกับ twinflame มากจนเกินไปจนลืมพัฒนาตัวเองค่ะ ปล่อยให้เขามีพื้นที่ของเขา ในบางครั้งนะคะ การให้เขาได้ใช้เวลาเรียนรู้กับตัวเอง ก็จะช่วยให้เขาตระหนักถึงความรู้สึกของตัวเองได้ค่ะ สังเกตสัญญาณทางพลังงานนะคะ ถ้าเขาเป็น twinflame จริงๆนะคะ คุณจะสัมผัสถึงการเชื่อมโยง แม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดอะไรเลยก็ตามค่ะ และคุณจะต้องยอมรับว่าเขาอาจยังไม่พร้อม twinflame ไม่ได้หมายความว่าจะต้องอยู่ด้วยกันในทุกช่วงเวลานะคะ หากเขายังไม่พร้อม คุณก็ต้องปล่อยให้เขาไปเติบโตในเส้นทางของเขาค่ะ สรุปนะคะ แม้ว่า twinflame ของคุณจะไม่เคยแสดงออกถึงความรัก แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ ในบางครั้งนะคะ ความรู้สึกนี้อาจจะต้องใช้เวลาและการเติบโตทางจิตวิญญาณของทั้งสองฝ่ายค่ะ อย่าพยายามบังคับให้เขาเปิดเผยความรู้สึก แต่ให้โฟกัสที่การพัฒนาตัวเองค่ะ แล้วเขาจะค่อยๆตระหนักถึงความเชื่อมโยงระหว่างคุณกับเขาเองค่ะ คุณเคยรู้สึกถึงพลังงานหรือว่าสัญญาณบางอย่างจากเขาไหมคะ แม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดอะไรเลยก็ตาม ลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่าคุณมีสัญญาณเหล่านี้หรือเปล่า แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่า twinflame เขารักคุณเหมือนกับที่คุณรักเขา twinflame เป็นแนวคิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและก็มีพลังงานสูงมากๆค่ะ ซึ่งมักก็จะเต็มไปด้วยบทเรียนทางจิตวิญญาณแล้วก็การเติบโตส่วนบุคคลค่ะ ถ้าคุณอยากรู้ว่า twinflame ของคุณรักคุณเหมือนที่คุณรักเขาหรือไม่นะคะ ลองพิจารณาสัญญาณเหล่านี้ดูค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ พลังงานและการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งค่ะ คุณจะรู้สึกเชื่อมโยงกับเขาในระดับที่เกินกว่าความรักปกติค่ะ แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน คุณจะยังสัมผัสถึงอารมณ์แล้วก็พลังงานของเขาได้เรื่อยๆค่ะ ข้อที่สองนะคะ การสะท้อนและกระจกเงาค่ะ twinflame มักจะสะท้อนด้านดีที่สุดแล้วก็ด้านแย่ที่สุดของกันและกันค่ะ ถ้าเขารักคุณเหมือนที่คุณรักเขานะคะ คุณจะสังเกตเห็นว่าเขากำลังพยายามพัฒนาตัวเองเหมือนที่คุณทำอยู่ค่ะ จะไม่ใช่แค่เป็นฝ่ายที่คุณพัฒนาตัวเอง แต่เขาไม่มีการพัฒนาใดๆเลยนะคะ อันนี้ยังไม่ใช่ค่ะ เพราะ twinflame จะต้องมีการพัฒนาตัวเองทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ ข้อที่สามนะคะ เขาจะอยู่ตรงนั้นเสมอ ไม่ว่าจะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากหรือว่าดีค่ะ แม้ว่าจะมีปัญหาแต่เขาก็จะไม่หายไปจากชีวิตของคุณค่ะ จะมีการกลับมาเจอกันเสมอค่ะ แม้ว่าจะห่างหายกันไปเป็นช่วงๆก็ตาม เขาจะมามาให้หายแต่ว่าการหายของเขานะคะ จะเป็นการหายที่สามารถสื่อสารกันได้ แต่ในทุกครั้งที่กลับมาเจอกันนะคะ เขาจะแสดงอาการหรือความรู้สึกที่รู้สึกดีกับเราเป็นห่วงใยเรามากๆค่ะ และการกลับมาของเขาทุกครั้งนะคะ จะไม่ได้เป็นการกลับมาเพื่อทำร้ายเราค่ะ ข้อที่สี่นะคะ การสื่อสารหรือการสัมผัสถึงกันค่ะ บางครั้งนะคะ คุณรู้สึกว่าเขารู้สึกยังไงโดยที่ไม่ต้องพูด อาจจะมีเหตุการณ์ที่คุณคิดถึงเขาแล้วเขาก็ติดต่อมาพอดีค่ะ ประมาณว่าในในตอนนั้นนะคะ คุณอาจจะกำลังคิดอะไรเกี่ยวกับเขาอยู่ แล้วเขาก็ทำสิ่งนั้นพอดีอะค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยบ่อยครั้งนะคะ ข้อที่ห้านะคะ เขาให้คุณเติบโตและเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริงค่ะ เขาจะสนับสนุนให้คุณเป็นตัวของตัวเอง เขาจะไม่พยายามเปลี่ยนคุณ แต่จะกระตุ้นให้คุณเติบโตค่ะ ข้อสังเกตนะคะ บางครั้ง twinflame อาจไม่ได้แสดงความรักแบบปกติค่ะ เพราะความสัมพันธ์นี้นะคะ จะมีบทบาทมากมาย หากว่าเขายังไม่มีการพัฒนาไปถึงขั้นระดับเดียวกับคุณนะคะ อาจดูเหมือนเขาไม่รักหรือไม่สนใจ แต่จริงๆแล้วนะคะ เขาอาจกำลังเผชิญกับปัญหาภายในของตัวเอง เขากำลังอาจจะเผชิญกับสิ่งที่เขาต้องเยียวยาหรือว่าเป็นปมของเขาอะค่ะ สรุปนะคะ ถ้าเขารักคุณเหมือนที่คุณรักเขา คุณจะรู้สึกถึงพลังงานค่ะ ความเข้าใจแล้วก็สนับสนุนจากเขา แม้ว่าจะไม่ได้พูดกันตรงๆ แต่การกระทำแล้วก็พลังงานของเขาจะบอกคุณเองค่ะ ลองสังเกตนะคะว่าคุณรู้สึกว่า twinflame ของคุณให้สัญญาณเหล่านี้หรือไม่ค่ะ